Action
มายังวะ
มาละ
สวัสดีครับผมเกมครับ
เฮ้ย ผมดีครับชื่อเกม
สวัสดีครับผมบอลครับผม
ผมผมเกมครับผม
ครับเราสองคนวันนี้มากับแก๊งอะไรครับ
ปั่นสร้างภาพครับผม
ทำไมฮะทำไมถึง
นี่ครับ สร้างภาพจริงๆสร้างภาพจริงๆด้วยกล้องดิจิตอลตัวนี้
นี่อะไรฮะ อันนี้ ปั่นครับผม มันก็เลยกลายเป็นปั่นสร้างภาพแฮะ
ยอดจริงๆ ปั่นสร้างภาพ เฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว
<laughs> อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ก็มาก็
วันนี้เราไปไหนต่อเราไปไหนต่อ
วันนี้ก็คือนี่คือที่แรกนะครับนี่คือลานพระรูปทรงม้าต่อไปเราจะไปไหนกันต่อครับ
ผัดไทยประตูน่ากลัว
ประตูประตูรถรถใหญ่
โอ้
แล้วก็ตรงไหนวะ
โหไม่ได้เรื่องไหนวะประตูผีเออ
ประตูผีเอาประตูผีนะครับ
แต่จากประตูผีไปไหนต่อ
ประตู
ประตูน้ำ
ประตูดาบทุย
ไม่ใช่ครับ
ต่อไปแล้วก็
ไปเลย
ประตูผีนี่คือที่นั่นมีอะไรน่าสนใจ
มีผีฮะผีท้องกลมผีกระสือ
ผีท้องกลมนี่ราคากี่บาท
ครับผมว่าจะซับครับครับ
โอ้ที่คุณไม่ทันนะคุณบอล สองพันห้านี่ฮากันคืนคืนเลย
ใช่แล้วไปกินผัดไทยประตูผีกันต่อไปเนี่ยเราก็ไปที่อะไรนะ วัวนมไม่เน่าอ่ะ
โหชิบหายแล้วไง สดนี้กูก็ตายดิครับแล้วจวนเจียนด้วย
อะไรวะ
คัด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 
ก็ โอ้มึงไม่ ดังดัง
จุดโป๊ะไม่ใช่ครับผมต้องใช้พูดดังๆแบบไม่มีไมค์อะไรประมาณนี้
อ๋อ อ๋อโอเคเดี๋ยวจะพูดดังๆครับผม
สุดท้ายแล้วก็ปั่นมาถึงแล้วครับร้านมนนมสด แต่ก็ช้าไปเสร็จแล้วนะครับ
ทำไมครับปิดห้าทุ่ม
มันปิดแล้วครับผมปิดห้าทุ่มกว่าจะผ่าน
คือตอนแรกอ่ะมีคนบอกว่าปิดเที่ยงคืนเราก็เอ๊ะปั่นกันชิวชิวไม่ไงแล้วครับเพราะว่าถึง
หารู้ไหม ป๊อกแอร์เลยครับผม กว่าจะผ่านความโหดร้ายของถนนกรุงเทพมาได้นี่ก็ใช่เรื่องเหมือนกันนะครับสุดท้ายก็
ปิดแล้ว ปิดครับ
ปิดเสย
ทำไมอ่ะ
จักแล้วคุณบอล
ต้องไปหานมสดๆกินแถว นี่ไงน้ำหลวงแล้ว
ที่ไหน น้ำหลวง น้ำหลวงนี่ราคาเท่าไหร่ครับแต่ละคน คนที่ขายสามร้อยจุ๋ยไม่ใช่ครับผมเด็กๆดูเยอะนะครับ
สามร้อยสามร้อย อันนั้นนมสดป่ะไม่สดเหรอ
ไม่สดไม่สดไม่สดคุณเน่าแล้วบูดแล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ยังเหลืออีกที่หนึ่ง
นั่นคือ ผัดไทยประตู เอ้
เอ๊ะ
ยผัดไทยประตูผีนะครับผม
อะไรวะ ผัดไทยประตูน่ากลัว
เอ้ย ผัดไทยอะไรครับผัดไทยอะไรประตูน่ากลัว
ทำไมอ่ะ ประตูโหดร้าย
ประตูผีนั่นเอง สุดยอดมากจริงมุกคุณบอลนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินผัดไทยประตูน่ากลัวอีก
กับปั่นสร้างภาพ
เ
Say hi จากกาที่ยังไม่ตาย Let's dancing on the floor.
ตอนนี้เนี่ยเรามาทำภารกิจนะฮะเกมปั่นรอบเสาชิงช้า ว่าใครจะปั่นได้นานและปั่นได้ถึกกว่ากันนะครับ ไป
สวัสดีชาวโซเชียล ไม่ใช่ครับผม
ผมบอกก่อนเลยว่าภารกิจเมื่อกี้เนี่ย ใครเนี่ยไม่เหนื่อยสุด
ใครไม่เหนื่อยสุดครับ
ใครใครไม่เหนื่อยสุด ตากล้องไง
<laughs> ร้ายจริงๆตัวนี้
จริงๆจริงๆครับตากล้องเนี่ย
สั่งกันจนแบบโอ้โหคนบ้า
คือหลอกให้เราปั่นรอบสามสี่รอบ
บ้าไปแล้ว
เป็นไงครับ
แต่ก็ได้
เหนื่อยครับ
แต่ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับสำหรับปั่นรอบๆอย่างนี้ครับ
อารมณ์อะไรอารมณ์
อารมณ์เหนื่อยชิบหายเลยครับผม
แล้วติด speed
มาจนรถเข็นรถ
นึกว่าปั่นเสร็จแล้วก็เสียดสีไปก็บอกอารมณ์ขึ้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเฮ้ยคุณบอลไม่คุณดักนะครับอย่างนี้ ขาดหรือเปล่าหรือยังไง
เอาสักรอบไหมครับ
แต่ก็ดีนะครับโอเคดีวันนี้สนุกมาก
โอ้ย ปั่นมากๆบอกเลยว่ามันมาก
แล้ว
ตากล้องอะครับ หน้ามันเหรอไม่ใช่
สักรอบไหมครับ ใช่เอาใหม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 ่
ทำไมเล่นเองส่งเอง ไม่มีใครตกเลยอ่ะ
วันนี้ก็สนุกมากนะครับสนุกมากจริงเดี๋ยวเราไปเราจะไปไหนกันต่อครับคุณบอล
เราต้องไปต่อครับ
ที่หมายนั่นคือ
ไปต่อไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิประเด็นที่ไหนดีคุณเจมส์
เรายังไม่ได้กินผัดไทยเลย
บางบัวทองบางบัวทองก็วิ่งไปแล้ว
ยัง
ไกลไป
ยังยัง นี่เราใกล้ถึงผัดไทยประตูผีแล้ว
อ่า
เออเราต้องไปกินผัดไทยต่อไป
เจอกัน
เจอกันที่นั่นนะผัด
ผัดไทย
นี่ดูดูท่าออก
ไทย โอ้ชน
ได้ปะวะ
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัว
และแล้วคุณบอล พลิกสมุดเฮ้ยพลิกสมัยผัดไทยประตูผี
โถ่เอ้ยเกมเป็นไงล่ะ เขาบอกให้พูดดังๆ
เป็นไงล่ะผู้คนเป็นไงผู้คนคุณปั่นออกมาคุณดูรถคุณดูอะไร
คือ ตอนนี้เนี่ยเราถึงจุดหมายแล้วแต่
หิวมากครับ
ดูคนครับ และพวกเราเนี่ยจะได้แอกกันไหมครับ กว่าจะได้แอกครับ
แตกครับ
ผมมีแต่น้ำคู่ใจกินแทนนะตอนนี้
ก็คงจะไม่ต้องกลับบ้านไปนอนครับผมนี่ก็เที่ยงคืนแล้วครับ คนไม่หลับไม่นอนกันเลย
ภาพแต่ละคน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นวันนี้เรามาน้อยวันนี้เรามาน้อย
โอเคโอเค
ไม่เอาไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่
วันนี้เรามาน้อย
ไม่คือ เราต้องพูดดังๆเราอยู่ในชุมชนเออ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของ การโดนมอเตอร์ไซค์ไล่ตาม คือผมว่าผมว่ามีส่วน
คือตอนนี้เนี่ยเราเครียดอยู่ว่าเราจะกินดี
จะแดก
หรือจะไม่ ดีเราจะไปหาที่อื่นกินต่อหรือจะที่นี่เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายอยู่สองที่ หัวนมไม่เน่า
โอนมสด
เออเราก็ไม่ได้
แดก
ครับผมผัดไทยประตูไม่เน่า
ประตูผีประตูผีอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วถือว่าผิดตับ ไม่เป็นไรคุณบอล
เราก็ไม่รู้ว่าจะได้
เมื่อไหร่
หรือเปล่า
ชีวิตต้องสู้ครับผมเชื่อมันต้องมีของเปิดแล้วไอ้ทำได้
เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะ กินอะไรกันดีครับ ดูคนครับดู
ทุกคนครับ
เป็นร้อยครับเป็นร้อย
รอบหน้าจะมาเซอร์ไพรส์รับรองว่าเด็ด
ตาย
ที่จะไปที่ต่อไปนี้
เป็นอะไรวะเด็ดยอดเหรอ
ไม่ใช่สถานที่เด็ด
ว่าเด็ดยอดกระเป๋า
ยังไงมีแน่ ยังไงมีแน่ มีเรื่องแน่
เฮ้ย ส่วนไม่กินอะไร
โอเคครับแล้วเราไปเจอกันกับช่วงหน้า
รอบหน้า
พวกเราปั่นสร้างภาพ
ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป
คุณผู้ชมครับ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องผีมากที่สุดในโลก คนทุกคนต้องมาที่นี่เพื่อมากินผัดไทยประตูผี
โอ้ย
ผิดเลยไม่ตลกเลย
ผิดคนละงานคนละงาน
ขอโทษทีขอโทษที
เอาไปไปไปออก เป็นไงฮะ หลังจากที่เมื่อกี้เนี่ย เรารอคิวอยู่พักหนึ่งสุดท้ายเราก็ได้ กินครับผม
นี่แหละครับที่ผมบอกที่ต่อไปเด็ดแน่คือได้มาที่นี่แน่
โอ้โห
เสียหลักเลยเสียหลักเสียคน
เรานึกว่าจะไม่ได้กินแล้วแต่สุดท้ายเราก็ได้กินนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ย มันมีตำนาน
ก็
ทำก่อนจะละเอียดใช่ไหมครับ
โอ้โห
ตำนานนี้เป็นยังไงบ้างคุณบอลตำนานของร้านนี้
มาเล่นไปแล้วครับ
อ๋อนี่เป็นแล้ว แต่ร้านร้านนี้เขาบริการลูกค้าดีนะครับตอนนี้มีอาหารให้ทานเล่นด้วยมีทั้ง
อะไรบ้างครับ
น้ำส้มเป๊ปซี่
ตลกไหม
อะไรมันเครื่องเคียงครับ
อ๋อ
ตลกไหม
โทษทีโทษที ว่ายังไงครับคุณนัท
ตอนนี้
เมื่อยครับ
เราเราดูดูเราต้องดูก่อนนะว่าไฟของเราเป็นไงฮะ
อ๋อ
โอ้โห โคตรเมื่อยเลยครับ
สวยงาม
นี่เป็นส่วนหนึ่งของกองกำกับอวตารนะครับที่แบบ
ครับผม
เป็น production ที่ลงทุนสูง
เป็นทีมงานที่ดีที่สุดของตอนนี้ครับผม
การลงทุนที่น้อยที่สุด
ถูกต้องครับผมแล้วต่อไปเตรียมรอรับอาหาร โอเค
เรามาดูกัน
โอเคครับรอรอกินครับ
รอ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัว
บอลฟูครับ
เจมส์ครับ
นัดครับ
นนท์ครับแบงค์ครับ
เอนะครับ เบียร์ครับ
สวัสดีครับเกมครับ
ทางนี้ โอ้ไอ้รถมึงอ่ะ
อ้าวเฮียแล้ว สวัสดีครับเกมครับ
ทางโท สักเพียงไหน จะไม่ยอมแพ้